น้ำมาครับน้ำมาก ท่วมถนนคนยกยอ <laughs> ยกอยู่นี่พ่อถึกเตะ ถึกบ่ยกอยู่นี่เตะ
นั่นนะพี่นาลูกนี่นะ
รถจอดเต็มเลยครับ ตรงน้ำท่วมเขาเบิดนะครับที่เห็นนั่นคือปลาเขานะครับตอนนี้น้ำท่วมเบิดแล้ว เก็บแล้วแต่ยอ แต่ยกนี้พ่อถึกเตะ
ท่านนายก
เตะ
หลายเนี่ยแล้วเก็บไปก่อนเนี่ย
โอ้
ไว้ตรงถนนเนี่ย
ไปเบิ่งวัดพานนะไปเบิ่งวัดพานนะ
เบิ่งได้อย่างไรคอน
ในรอบปีเลยครับหลายปีแล้ว
โอ้ น้ำ เป้าหยองมาเฝ้าทางหรือหยอง
ได้ปลาหลายสัน
มาเฝ้าทางหรือ
ลังที่ถือปลาถือเอา
กับปลากำลังขึ้นแล้วนี่ว่ากำลังถือคือกัน อยู่นี่ถือบ่น่ะอยู่นี่เขาถือบ่
ยัง
เดี๋ยวปลาขึ้นมาพี่หลา
แรง
ถือบ่ปลาเขาถือเขายกก็สิเขายกยัง
มึงถ่ายพวกคนอยาก
นี่เห็นอย่างเฮ็ดทางไปน่ะ โอ้ เกี่ยวหญ้าเฮ็ดทาง เดี๋ยวมา ดูนี่แล้วเบิดแต่ปลา ถือว่าแม่
ได้ตัวนึงได้ตัวนึงตัวนึง
ตัว
เอาใส่แล้วยกใหม่ดิ
นี่ครับดูเบิ่งน้ำดูพี่น้องคุณ ท่วมเขาที่เห็นปลาอ้อยด้วยครับนั่น นี่คือปลาอ้อยน้ำท่วมปลาอ้อยแล้วก็เขาไม่ต้องว่าฮอด
บอกว่ามาแล้วนะ แกก็อย่ายกแกมาหา
ยกล้อกัน สุขปนทุกข์ ทุกข์ได้ยกยอทุกข์เพราะน้ำท่วมข้าว <laughs> ถือว่า น้ำมันไหลก็ป่าแล้วป่ะเนี่ย โอ้นายญาติได้น้ำมาเบิ่งมา
มีปลาไหม
<laughs> ถือว่าเรื่อง ปลายัง โอ้เดี๋ยวก็เริ่มถือทักป่าขึ้นมาสูงสูงไปแล้ว
3-4 โลละ น้ำมันขึ้นไว้โพดน่ะ
น้ำมันขึ้นไว้
พูดอะไรได้ลงไปลงพูดละ เดี๋ยวคอยกันเอาครับ
เดี๋ยวมันขึ้นมาพี่ละปลา นี่ก็ ชุมนุมทั้งเบื้องน้ำทั้งเล่นน้ำทั้งหาปลาครับ ตอนนี้
หมูยังน่ะ
นี่นั่งยกดีแล้วเนี่ย ลูกหมูสนาม <laughs> ได้ยังได้ป่ายัง ท่านถือซะด้วยเนาะ ปลาน้อยปลาเข็งน้อยใส่เบ็ด ปลาสลิดก็มี เดี๋ยวปลานิ้นไงก็ถือ
จะลิดไม่ใช่ รอบน่ะได้ไปนิดนึง
ปลานิ้นออกปลาออกบ่อ
นี่เหมือนยังอ่ะ
มีแต่ปลาสลิดเด่นเนาะ
ปลาสลิดไหล
เดี๋ยวปลานิ้นไงก็ออกมา ถือ
ไงออกได้แล้วปลานี่ไง
เจ้ งอบปลาเนาะดูน้ำ นี่สะพานลามต้นสะพานครับเป็นตายานครับเด้อคุณอ่ะ
ทำมาพยานมานี่เกียร์ได้ไหม
โอ้ นี่ครับน้ำมากน้ำหลาก
แล้วมันไม่น้อยหรอก
ฝนตกเบิดมือเบิดคำเนาะ นี่ เซียนยอจากฟังคุณขามมาอยู่ฟังนี่เบิดนะครับเพราะว่าบ่กล้าขามไปฟังคุณแล้วเพราะว่าน้ำมันหลายน้ำมันท่วม ตอนนี้เซียนยอย้ายมาฟังนี้เบิดเลย เจ๊ป๊อกยังไม่กลับบ้านแต่ยังไงไม่มียุติ ยังไงมาทางนี้ยุติ บ่ได้เต เฮ็ดทางไว้เฮ็ดทางไว้ เฮ็ดทางเก็บไว้เดี๋ยวก็ได้หรอก
นี่แก
เดี๋ยวก็ทึก
ยังไปยางเลย
แต่ได้ปลานินไง แต่ โอ้ เดี๋ยวก็ทึกเดี๋ยวก็ทึกอีก เดี๋ยวก็ทึกอีก เฮ็ดทางไว้เฮ็ดทางไว้เดี๋ยวก็ทึก อันนี้ง่ายมาทางนี้แล้วครับ เพราะว่า มันยกยอบ่ได้ น้ำมันไหลๆมาเตรียมทางไหมฟังทางนี้ โอ้น้ำออกเห็นทางนี้ โอ้ ถึงแล้วครับถึงแล้วถึงแล้ว
กลัวแล้ว
ปลาตะเพียนแล้วโอ้ ถึงแล้วถึงปลาตะเพียนแล้ว ปลาตะเพียน
เอามือจับเอาอย่างล่ะ
มือจับปลานะใส่รถ
มือจับปลากันอยู่ไหน
มือเจ้าของนะจับ
หยิบไพ่เอาในบัลลังก์เอ้ย แม่เอาแม่เจ้านี่ละ โอ้ จังไหนจังรู้ล่ะรู้ล่ะ
เดี๋ยวมันก็มาอีกปลาหลุดปอ ท่อน้ำอยู่หม่องใดแล้วนี่ นั่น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 โอ้ปลาสลิดใจ เดี๋ยวก็เริ่มทึกเดี๋ยวก็เริ่มทึก
มึงไม่ถ่ายของแม่เลยจีน่ะ
ถ่าย เรื่อย เดี๋ยวก็ทึกเดี๋ยวก็ทึกปลานิ้นมา
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาน้ำแรงเสีย
แต่ว่าระวังน้ำเลยระวังแต่น้ำแต่แหนมน้ำเนี่ย ยกยอเพิ่นอ่ะ
ดูเป็นกำลังใจเขา
โอ้ยนี่ก็ได้หลายตัวด้วยนะ
แม่เปียวว่าจะใส่น่ะ
ใหญ่มาทั้งนี้นะ น้ำตอนนี้ขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆครับ คนค่อยๆอพยพหนีล่นลงมาเรื่อยๆ เพราะว่าน้ำแห้งหลาย เพิ่นยกง้อหลายไปได้อันตราย ว่าจะยกย้ออะเบื้องน้ำไม่ได้เหรอน้ำถ่วมคอเลย ไปได้จะป่า นี่น้ำขึ้นสูงครับก็สามารถข้ามไปได้แล้วครับตอนนี้
ตัดมาแล้วบอกไปฟังอ่ะ
รถก็สามารถข้ามไปอีกบ้านนึงได้ครับเพราะว่า น้ำท่วม ถนน อันตราย ตอนนี้ก็ถอยรถมาเรื่อยๆคนก็ถอยรถมาอยู่จุดนี้นะครับ แต่นี้โอกาสที่ถอยลงไปเรื่อยๆเพราะว่า น้ำมันเพิ่มไปเรื่อยๆ คุณครับน้ำที่ไหลลงไป ท่วมป่าอ้อยท่วมเขา เด้อน้ำเพิ่มเรื่อยๆได้นี่ อันตราย
อยากออกโทรทัศน์น้ำเขา
<laughs> ตั้งมองไหนก็ได้ออก
อยากออกโทรทัศน์ ให้นะเว้ยให้นะ
ยกย้อนได้ปลากล้วยกับทางไม่ได้วะนะ
คุณปลา
ถึงดิ ถึงอีกดิ ตอนนี้ น้ำก็ไหลแห้งครับสัมผัสได้เลยว่าน้ำไหลแห้ง ที่เขาย่างเนี่ยน้ำนี่พัด จังแห้ง ขึ้นมาอู้ ย่าน ตอนนี้น้ำจุสะพานแล้ว น้ำแห้งหมดวุ้น นั่ง <laughs> วันนั่ง
ใช่พูดยังอ่ะ
ใช่แล้ว ย่างไปใส่เราพี่บินน่ะย่างกลับบ่ได้เด้อน้ำไหลเด้อ โอ้ยน้ำมันแห้งนะครับ ตอนนี้เซียนยอกับพยอมลดละนะครับตอนนี้ <laughs> น้ำไหลกันสู้ เซียนยอพยอมลดละหาทำเล
นั่งหัวกัน เล่ม เห็นมันด้วย เห็นงูกันนะ
ไปลงนั่งไปล้อผมไปลงคนเดียวเนาะ
ถึงได้เหม็น
นั่นถึงแล้วเนี่ย
นี่แหละคนมาเคยหาอยู่หากินเนี่ยที่เห็นไม่ได้ลืม
อันนี้เก็บปลาหน่อยเนี่ย
เขายกป่าไงยกป่าซิว บ่อน้ำเขาหนาเลยพี่บิน บ่อน้ำเขาหนา
น้ำท่วมน้ำน่ะ
นั่นโอ้ปลาสลิดไง
พี่ได้มาดูน้ำท่วมน้ำบ่
ถึงเรื่อยๆด้วยครับน้ำไหลก็ได้มีปลาสลิดปลาขาวให้จับเรื่อยๆ
โอ้ยเอาไปเชื่อแล้ว ไป พี่ ไปเพื่อนแม่ไหม ไม่ได้ไหนเดี๋ยวยอ ไม่เอาหนูจะหมูคนแกน
เห็นว่าเซลมีว่าเนี่ยเห็นได้งูกับแข็ง เดี๋ยว
มีเดียวจะพูดเนี่ย
เซียนยอครับบรถลาดครับนั่นพูดถือก็ถือเรื่อยๆนะครับนี่ ปลา น้ำหลายๆก็ถือกัน
เฮ้ยออกกล้องก่อน
ยิ้มได้ไหม
เฮ้ยแล้วมึงจะไปตัดก้อนแล้วจะเอาหนางู
นี่น้ำที่ไหลมานี่ เป็นสะพานนะครับ สะพานล่นออกไป ทั้งคุณ ทางที่ไปบ้านหมู่บ้านต่อไปนั้นขาดแล้วนะครับไปไม่ได้แล้ว คือ จะต้อง การสัญจรนี่คือลำบาก ระดับน้ำบ่เคยสูงขนาดนี้มาก่อนเลยครับ มันคืนยกยอ
ฮะ มันเริ่มสุดแล้วครับ
เซียนยอก็ พูดแล้วครับเซียนยอยาวไปฮอดพุ่น ผู้ก็ยังว่าท่านข้อทาง โอ้ปลาตะเพียนไงโอ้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  โอ้ โอ้ โอ้
สัมภาษณ์แล้วแน่มีความรู้สึกว่า
โอ้
เจ้ามีความรู้สึกยังไงว่าป่าเจ้าเขาน่ะมันเป็นยังไงอะ
โอ้ปลาตะเพียนใหญ่ครับ คือปลา ออกบ่อน้ำท่วมปลาออกบ่อ
โอ้ไง
แต่จะมีปลาใหญ่นะครับแล่นออกปลาตะเพียนปลา
น้ำตรงลงบอก
เพียนปลานิ้นปลาสลิด
ถามเนี่ย
โอ้
ถามมึงเนี่ย
เอาใหญ่เตี้ยได้แต่สันว่าจะผู้ใด
ให้เขาถามเนี่ย
เขาได้ปลาเจ้าไม่ยัง
เดี๋ยวก็ถืออีกเดี๋ยวก็ถืออีก ปลามันออกบ่อกันแล่นล่อๆนี่ละ ผู้ใดถืออีก นั่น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 โอ้ปลาดุกอ่ะปลาดุกอ่ะโอ้ ปลาดุกกระทืบปะเนี่ย ดูดู ปลาดุกเนี่ย มันยังไม่ใหญ่ไปฮะ ได้ปลาดุก เอา มาครับตอนนี้ก็ รุ่นสนุกสนุก พอน้ำมันไหลแล้วก็มีบอลยกล้อทางแล้วปะเนี่ย นั่งยกล้อทาง พุ่นทั้งพุ่นก็ได้ครับพุ่นถึกแล้ว ถึกเรื่อยๆ พูดเลยเงาถ้าพูดเลย เนาะ สุดพูดเลย
ได้หลายตัวนั่น
จอยจอย ปลาดุกออกบ่อพูด พูดอ่ะเขาได้ปลา
ได้ปลายังเฮือนน่ะเฮ้ยยังเอ้า เดี๋ยวก็มาอีก
หนูก็เป็นบ้าแล้วน้ำข้นจะบาด โอ้ยเดี๋ยวไปยก ลูกเรียนก็เป็นดอกแม่แต่ว่าหนูเจ้าลูกไปตักเอาตั้งแต่ที่ลูกได้กระดูกตั้งนี่ออกตั้งของงานละลูกได้ต้มหัวปลาแม่เรียบร้อย พอแล้วก็ไปลงปลาหนูก็ได้เสื้อปลามันก็เดียวแล้วก็เสียบไป เสียบแม่ย่างแม่ ย่างแม่ พ่อก็ได้ขายพ่อ
เดี๋ยวรุ่นว่าผู้ใดที่ถึงพูดถือปลาตัวใหญ่อีก
เดี๋ยวถึงปลาอ้อย เดี๋ยวถึงไปนู่น
นั่นแหละปลาขึ้นพุ่นละ แล่นพุ่นละ น้ำมันเพิ่มเรื่อย ไป
สองถ้วยไปฮอดคุณแล้วเว้ย
ไปยัง ปลาตะเพียนแต่ โอ้ <laughs> นี่อ้อยครับนี่ว่าเป็นเขาด้วยนี่ ใบอ้อย <laughs> ใบอ้อยยอดน้อยเดียว <laughs> มันมาแห้งข้างเดียว
มาแห้งก็ปีนั้นนี้
ก็ที่แห้งก็ทุกปีอยู่ด้วย ผมว่าถ้ามันมามันรวดฮอดพี่
มันบ่เคยล้วนไปฮอดพี่ดอกน้ำ
งั้นแล้วน้ำมันรวดฮอดพี่เท่ดอก
เคยล้วน
ถึงที่ก็ลวดแค่พุ่นละพุ่น
ลวดมองน้าบอกเพื่อนนะไปไหม
นั่นแล้วลวดเท่านั้นละ
มาฮอดพี่อีกที่ดอกน้ำ
นี่มันลวดตันออกสะพานด้วย ยืนเลี้ยงยกกันริมถนนเลยครับรุ่นง่ายดี ผู้ใดถึงปลาก็เฮกันที่นี่ละ ผู้ใดทึก โอ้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  ไปยัง
พี่เด้อ
ไปยัง
ปลาตองปลาเนื้ออ่อน มา
ปล่อยไปนั่นนะปล่อยไปนั่นนะ
กับดักกันหนามพี่มัน โอ้เป็นออกแล้ว
เอาของกันแล้วย้องของกันแล้ว
ขนาดยกหูยังไม่น่าทำเลย เป็นแข็ง
<laughs> ที่เห็นอยู่ไกลคุณยอดอ้อยเลยครับผมไกล อ้อยครับ น้ำท่วมถึงข้างนั้นแล้วครับ
เข้าตอกเลยว่า เข้าไปแล้ว
ปลาที่มาถือกะ นั่น ล้วนกับเสียนยอแต่
เสียนยอเสียนยอก็
หนูเลี้ยงเลยดึกดักดึกดัก นั่นปลานิ้นน่ะโอ้ นี่
ปลาตัวใหญ่มันไปใส่ก็ไม่เห็นแต่ลูกมันเนาะ
นั่น เดี๋ยวกระทึกเดี๋ยวกระทึกเดี๋ยวตัวใหญ่กระทึก เดี๋ยวมันก็แล่นมาล้อนี่ละ
มาแล้วเห็นบ่ มาแล้วละ มาแล้วนะ มาแล้ว
ไปส่งอาหารกันแล้ว
มันกลับเขาก็แทนที่เธอแล้ว
ขอไฟหน่อยขอไฟหน่อย ไปมา ตั้งเลยนะครับ
ปลายังเนาะ ไปจับปลาได้นั้นตัวใหญ่ติโอ้ลุดลุดลุดไปแล้ว ปลาอย่างนี้จับได้ง่ายแท้
ปลามันแล่นขึ้นน้ำ มันแล่นเบิดน้ำ
ปลานิ้นเตะ
อันนี้
นี่ยังก็มาถึงยอ
รอดไป ก็มันรอด
มายกยอแต่ เขาจะมายกยอ
แล้ว น้ำแน่นบอก ได้เอาก็เป็นมึงก็จะไปไงอ่ะ ไหนไปเที่ยวจ้ะ โอ้ยเที่ยวกันเลย ไม่ว่าได้ไม่ว่าได้ โอ้ตักขาวนี่นะ
ปลานิ้นนั่น
ปลานิ้นนั่นแหละแม่
ปลานิ้น ปลานิ้นน้อย
แล้วตามว่ามาแล้วตามการว่าทำงานเอง
ได้ปะนี้ไงแล้วแต่ปะเนี่ย นั่นน่ะว่าตัวใหญ่ไม่ต้องมา <laughs> แต่อยู่ใกล้มาติดหน้ามันก็ได้ แต่ปะนี้แล้วแต่ นั่นบอกว่าตัวใหญ่มันเริ่มใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็เริ่มถึงเรื่อยๆแล้ว ตายแล้ว นิดหน่อยเตะ สาวน้อย
ก็เลยยืนตัวใหญ่ก็ไม่เตี้ยเนาะ ตัวใหญ่ก็ไม่อ้วนตัวใหญ่
นี่ก็ถือเรื่อยๆครับเพราะรุ่นเล่นๆน้ำมันไหลอยู่ก็อยู่บ้านอยู่ซื่อๆ น้ำก็เริ่มถนนบกซี่แล้วครับ เสียงย้อก็ บลดละ หาทำเลหาทางยกกันไป รุ่นกันไปสนุกสนุกครับช่วงนี้ น้ำหลากน้ำมาก เป็นช่วงที่ เซียนยอก็ได้ออกมาหายกยอ ดูก็ถือดูก็บ่ถือก็จะผู้หมันบ่หมันครับ นี่ผู้เซียนยอครับ มักน้ำลึก คุณแล้วครับน้ำเพียงเอวเพียงเอกก็ยกไว้
พวกอันอยู่ทั้งถึงน้ำมาท่วมดอกมากคุณนะ
โอ้ปุ่นถือครับคือไก่
กำลังได้ออกมา น้ำลอดพื้นบ้าน
ถือว่าปีนี้น้ำมาหลายกว่าทุกปีนะครับ น้ำไม่เคยล้นทางถึงมองนี้เชื่อ
เจ้าของบ่อน่ะ
นี่ ป่าบ่อไผ่ก็ออกมาเบิดแล้วครับปีนี้เพราะว่าน้ำท่วม ล้นออกเบิด คนยกยอกันยกไปเรื่อย
น้ำไม่เคยถึงหอดนะเนี่ยนะ ถึงทางด้วย เราที่ว่าแถวที่สองนะแถวกลางน่ะ เบิ่งบึงแบบ
หมานบ่
หมานหมาน
บ้า
หมานว่าเขา
เสมอปากบึงแล้วนะ
นี่ตอนจอดรถยังบ่มีน้ำนะครับตอนนี้น้ำขึ้นมาถึงรถแล้วครับนี่ น้ำขึ้นมาท่วมถึงรถแล้ว ปิดการสัญจรแล้วนะครับเส้นเนี่ย ยกย้ออย่างเดียว มื้อนี้ก็พามาเบิ่งน้ำสนุกสนุก นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปที่มีหยัง เป็นรุ่นยกย้อทำใดก็ติดตามกันไหมครับ แต่ที่เป็นยกย้อนะแต่ที่เป็นยกย้อน้ำมากแล้วครับช่วงนี้ เพราะว่าน้ำมันที่มาตลอด ช่วงหน้าฝน ฝนชุกนะครับ เดี๋ยวมารุ่นยกย้อกันในมือต่อไป นะครับ ฝากกดติดตามช่องทำมาหากินถิ่นไทยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องจบคลิปแค่นี้แล้วครับสวัสดีครับ